สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงเนื้อคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นการเช็คพลังงานแบบล่วงหน้านะ หมอแจนผู้มาก่อนการ นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภวันที่รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description นะคะ เราจะเปิดไพ่ห้าใบนะคะ ที่โชว์ด้านหน้ากล้องและด้านหลังเดี๋ยวเราจะเปิดอีกสี่สำรับด้วยกัน ว้าวนะคะ เรามาเริ่มกันเลย คลิปนี้เหมาะสำหรับคนโสดหรือคนที่เป็นม่ายนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่ห่างไป หรือคนที่คุณกำลังคุยคุยดิวๆอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นการคาดการณ์หรือคาดคะเนนะคะ ให้รับเป็นพลังงานที่ดี ว้าว ข่าวดีเข้ามา เขาบอกว่านะคะ คุณจะได้รับแจ็คพอตนะคะ เขา เขา เขาเรียกว่า สิ่งที่ซ่อนไว้เนี่ยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่กับใครสักคนหนึ่ง หรือคุณอาจจะกำลังคบหรือดีลกับใครก็ได้ มันเป็นการ แบบตัดสินใจปุ๊บปั๊บปีหน้านะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจปุ๊บปั๊บหมายถึงว่า เริ่มความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังดีลอยู่ณขณะนี้ที่หมอแจนทำคลิปของปี หกสิบหก ถูกไหมคะ อันนี้เราทำก่อนล่วงหน้า สาม เดือนนะคะเพื่อนๆ คุณอาจจะคุยกับใครดิวดิวใครอยู่เล็งเลงเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ได้นะคะ คือมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ มันมีโอกาสแบบคุณจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันแบบกระทันหันนะ มันเป็น energy แบบนี้นะ เปิดตัวแฟนไม่โสด มีแฟนคบหาดูใจพาไปหาพ่อแม่หรือตัดสินใจ นะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ ประกาศข่าวดีนะคะ ให้คนในครอบครัวหรือคุณจะแต่งงานนะ อะไรแบบนี้ เรามีแฟน คือมันมีการวางแผนนะคะ พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นความมั่นคงนะ เป็นปีที่คุณจะได้สมหวังแน่นอนเลยนะคะ ชาวพฤษภ อาจจะได้เจอคู่ที่มีอะไรที่เกื้อหนุนกันมานะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้มันเป็น energy ของปีหน้า แต่ทีนี้บางคนบอกว่า เออหมอแจนหนูเป็นพฤษภนะคะ ผมเป็นพฤษภแล้วยังไม่ได้คุยกับใครเลยนะตอนนี้นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยหมายถึงว่านะคะ คุณน่ะต้องเปิดโอกาสให้ตนเอง นะคะ ออกสู่วงสังคมหรืองานสังคม เพราะพลังงานไพ่เดอะซันหมายถึงว่า คุณน่ะต้องโชว์ตัวของคุณเองต่อ ที่สาธารณชนนะคะ ที่ไหนก็ได้ คุณอาจจะไปเรียนไป take course หรืออะไรต่างๆ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณยังไม่เคยเจอใครเลยนะคะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้ปุ๊บนะ มันจะเป็นการที่แบบว่า มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่าเราเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันมา ถ้าคุณเชื่อเรื่องภพชาติหรืออดีตชาตินะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นการปิ๊งรักกระทันหันนะคะ โดยที่ <laughs> อ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าปกติตอนนี้คุณไม่ค่อยได้ออกสังคม พอเลยจากนี้ไปที่คุณชมคลิปหมอแจน คุณก็โอเพนตัวเองออกสู่วงสังคม ไปเจอเพื่อน ไปเที่ยวบ้านเพื่อน ไปในสถานที่นะคะที่มีผู้คนเยอะๆ หรือเราไปเรียนไปเทคคอร์ส หรือเราย้ายบ้านย้ายคอนโดหรืออะไรแบบนี้นะ มันเป็นคล้ายๆแบบนี้ เราจะพบรัก เราจะมีโอกาสเจอใครบางคน เพราะพลังงาน The Sun มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ความสุขความสมหวัง และเป็นความรักที่มั่นคง มันเหมือนว่า มันเหมือนว่ายังไงอะพฤษภคือมันเหมือนว่าคนเนี้ย คนคนนี้นะคะ เจาะจงที่คุณจะต้องเจอ และคุณก็จะได้รักกับเขานะ แต่มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า อ่า ถ้าสมมติคุณเจอคนนี้แรกๆนะ มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่แบบว่า เฮ้ย เรา เรา เราไม่พอใจ หรือเราอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่า มีปากเสียง หรือไม่พอใจคนคนนี้ในช่วงแรกที่ยังรู้จักกันแรกๆหรืออะไรก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราแบบ เราอาจจะไม่ได้ถูกใจ เราอาจจะไม่ชอบคำพูดของเขาที่เขาทักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ว่า เป็นอะไรเนี่ย คนเนี้ย อะไรแบบนี้นะคะ มามองเราทำไม หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือมันเป็นสถานการณ์ที่มีบุคคลอื่นอยู่ด้วยรอบๆนะคะ รายล้อมอะนะคะ และคนคนนี้กับเราอะก็ได้แต่มองกัน ยังไม่ได้สามารถทำความรู้จักกันได้มาก เพราะมันต้องมีบุคคลอื่นนะคะ เรายังไม่ได้บอกใคร เราอาจจะปิ๊งรักกันแบบกระทันหันก็ได้ มีโอกาสที่ความสุขความสมหวัง แต่ทีนี้พฤษภคะ พลังงานของไพ่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ โอเคไหมนะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกหรืออยากเตือนคือสิ่งที่คุณไม่รู้เนี่ย นะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะ โอกาสมาแล้ว โอกาสที่คุณจะได้ เอ่อ มีความสัมพันธ์กับใครที่มั่นคง ตกหลุมรัก มีความรัก มีแฟนนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ การเริ่มต้นใหม่ความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะนำไปสู่การที่ตัดสินใจแต่งงานได้ด้วยนะคะ เป็นแฟนมีความรักหรือเราได้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือเราได้ไปอยู่บ้านเขา อะไรประมาณนี้ในทำนองนี้นะคะ นะ แต่ทีนี้สิ่งที่มันซ่อนไว้สิ่งที่คุณไม่รู้ก็คือโอกาสครั้งนี้มาแล้วนะคะ แต่คุณน่ะจะเอาหรือเปล่า เขาบอกว่าบางครั้งบางสถานการณ์ที่เราไม่พอใจเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า เอ่อ เวลาที่เราคุยกับคนคนนี้นะคะ บางครั้งอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เออเดี๋ยวนะ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ตรงไทป์กับที่เราชอบก็ได้นะสิ่งที่ไพ่บอกแบบเนี้ยสมมติว่าพฤษภคุณเป็นคนที่แบบว่าคิดช้าหรือตัดสินใจช้าคนนี้เขาอาจจะเข้ามาจู่โจมคุณอะนะคะเข้ามาจู่โจมหรือเป็นในลักษณะที่แบบว่า เราชอบอยู่บ้านเราไม่ได้อยากออกสังคมแต่คนนี้จะพาคุณไปทำสิ่งที่มันท้าทายอะไรมากๆเยอะๆนะเพื่อได้เรียนรู้หรือเขารีบที่จะกระโจนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนเขารีบอะนะเหมือนเขาเจอเราแล้วเขารีบอยากแบบอยากคบอยากเป็นแฟนอยากพาไปหาพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้นะรีบๆรีบๆแบบนี้จัดการควบคุม control อะไรแบบนี้นะคะคล้ายๆแบบนี้อาจจะมี energy แบบคลั่งไคล้รักหลงไหลรุนแรงอะไรแบบนี้ได้นะคะจริงๆเป็นพลังงาน energy ที่หมอขอพูดถ้าหมอเห็นอะไรหมอจะบอกนะพฤษภมี energy ของคนที่เป็นม่ายคนต่างชาติได้นะคะแล้วคนนี้จะเป็นคนที่เก่งเขาจะเป็นคนที่จัดการวางแผนสิ่งนู้นสิ่งนี้ไอ้นู่นไอ้นี่บางครั้งอะนะคะเหมือนว่าเราอยากจะอยู่บ้านอยู่เงียบๆเป็นโลกส่วนตัวสูงของเราแต่คนนี้จะพาคุณไปเจอผู้คนอะออกวงสังคมอะหมอขอพูดแบบนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าบางทีคนนี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนว่ามีเพื่อนฝูงเยอะชอบออกไปวงสังคมชอบไปงานปาร์ตี้หรือชอบไปเที่ยวหรือชอบไปที่ที่มันแบบไป hang out อะไรแบบเนี้ยไปในสถานที่ออกไปด้านนอกอะนะคะ ให้คุณดูแล้วกันนะคะบางครั้งแบบว่าเขาอาจจะมีเพื่อนเยอะเขาอาจอยากจะพาคุณไปไปเที่ยวไปเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งใหม่ที่มันเป็นแบบไม่เป็นรูทีนหรืออะไรไม่เหมือนเดิมอะเราต้องมีการปรับตัวหรือปรับปรุงอะไรใหม่นะคะเพื่อนๆมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบแบบนี้เลยอะทำไมวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆอะ เขาบอกว่านะคะเนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่บางสิ่งบางอย่างนะสิ่งเก่าอ่ะมันควรจบบางครั้งการเป็นตัวตนการการเป็นตัวตนเดิมของเราอ่ะนะคะนึกออกไหมการเป็นตัวตนเดิมของเราอ่ะ เออมันเป็นลักษณะแบบว่าบางทีพฤษภเราชอบอะไรที่มันเป็นแบบว่าเฮ้ยมีความมั่นคง และเราต้องดูนานหรือเราตัดสินใจช้าคล้ายๆเหมือนความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วหมอเขาพูดแบบนี้แล้วกันบางทีเราเจอคนคนนี้ไม่นานสามเดือนอย่างเงี้ยสมมติหมอยกตัวอย่างว่าเซนส์หรือสายสัญญาณมันมีแบบนี้ว่าไปอยู่ด้วยกันไหม หรือจะไปอยู่ด้วยกันเลยไหมหรือเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาคนนี้นะคะหรือเธอคนนี้ก็จะพูดประมาณนี้เลยมันเหมือนคล้ายๆว่าคนที่เคยผ่านชีวิตความรักมาแล้ว เคยผิดหวังความรักมาแล้วแล้วก็เขามาเจอคุณเขาก็เลยรีบเลยรีบตะครุบคุณอะไรแบบนี้ให้คุณรีบตัดสินใจหรืออะไรประมาณนี้เพราะสิ่งต่างๆนะมันเป็นไพ่เหมือนว่า เอ่อคนที่เป็นม่ายมานานหรือคนที่เป็นโสดมานานมันเป็นสไตล์เหมือนว่าคนที่เป็นม่ายมากกว่านะคนที่คุณจะเจอเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันเป็น energy แบบนั้นอืมนะบางคนเนี่ยคนนี้ไม่ได้เป็นม่ายก็ได้นะคือเป็นชาวต่างชาติสามารถเป็นได้และเขาเจอคุณแล้วเขาก็ถูกใจมันเป็นการปิ๊กรักกันอย่างกระทันหันและก็การออกเดทและทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจพาคุณไปบ้านเขาหกเดือนเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจอะไรที่มันไม่ฉุกละหุกอะนะคะหมอไม่รู้นะว่าใน status นั้นคืออะไรฉุกละหุกนะคะ ทีนี้มันมีสายสัญญาณแบบนี้เข้ามาอีกนะเฉพาะบุคคลเฉพาะบางคนนะ คือคุณอะ ที่เราต้องตัดสินใจรีบด่วนหรือเร่งด่วนคือคุณท้อง เออมันมีเบบี้ขึ้นมานึกออกปะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา สมมติถ้าเราอยู่ในวัยที่สามารถเจริญพันธุ์ได้อะนึกออกไหมคะ สามารถมีลูกอะเพราะไพ่มันเป็นทำนองแบบนั้นว่า เจอกันพบรักกันและ มันมีลูกขึ้นมา และเราก็ต้องรีบแต่งงานหรือต้องย้ายไปอยู่ด้วยกัน โดยแบบกระทันหันอะโดยที่คุณรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ย มันเป็นอะไรที่รวบรัดอะรวบรัดตัดตอนอะค่ะนึกออกปะมันมันเกิดกรณีนี้ได้ คือแบบว่า คุณจะไม่ได้ คุณน่าจะไม่ได้เขาเรียกว่าคุณจะ ถ้าเป็นคนใหม่เลยที่คุณจะเจอนะคะ โดยที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน มันเป็นอะไรที่เหมือนรีบรวบรัดตัดตอนอะมันรวดเร็วอะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็ว โดยเฉพาะเราคิดว่าเนี่ยขณะที่เราฟังเนี่ยอีกสามเดือนพอจะปีใหม่ แล้วเรายังไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ดีลกับใครแล้วไม่ได้เจอใครแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยปีหน้าฉันจะมีแฟนได้จริงหรือว่าหมอแจ๊หรืออะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยมันเป็นสถานการณ์เล่าว่าเราเบิ่ง หมอไม่อยากจะใช้คำพูดว่ามันเป็นตกกระไดพลอยโจรที่เรามีแฟนที่เราเจอแฟนที่เราเจอความรักที่เราเจอคู่หรือเจอคนคนนี้ สิ่งที่แบบเบื้องบนสร้างมาแล้วว่าคุณเจอคนเนี้ยต้องเจอคนนี้วิบากทั้งดีและไม่ดีที่เราต้องเจอกันนะคะนึกออกปะมันเป็นบังคับอ่ะมันเป็นไพ่บังคับนะคะอันนี้หมอจะพูดให้ฟังว่า มันบังคับ บางทีมันเป็นมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเป็นแบบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่คาบเกี่ยวว่า เออเราอะนะคะสมมติว่าพฤษภตอนนี้คุณอะกำลังดีลกับใครอยู่ก็แล้วแต่มันเป็นอะไรที่ค้างค้างคาคานะคะนึกออกปะคุณก็เลยรู้สึกว่าเออฉันอยากจะ move on ฉันอยากจะเจอคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ตัดสินใจเลิกเลิกอะแบบไม่เอาและไม่เอาความสัมพันธ์นี้หรือเลิกกับคนนี้ไปปุ๊บแล้วทีนี้อยู่ดีๆคุณก็ได้ไปเจอคนนี้โดยที่แบบว่าคุณตัดสินใจเพราะว่าคุณรอคนเก่าคนนี้ที่คุณเลิกเนี่ยนะนานมากแหละมันไม่ได้อะมันแบบมันน่าจัดอะนะคะทีนี้พอคุณเจอคนใหม่ปุ๊บคนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยลูบหัวลูบหางคุณเลยอย่างเงี้ยหรือได้หรือย้ายไปอยู่ด้วยกันด้วยความรวดเร็วเป็นไปได้เป็นไปได้สูงเป็นไปได้สูงมากๆเลยมีสิทธิ์เป็นชาวต่างชาตินะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่โรแมนติกนะคะเพื่อนๆเขาจะ เขาเรียกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่พูดคุยแล้วก็ดูแล take care เอาอกเอาใจอะ yes เขาบอกว่ามันเขาบอกว่า yes นะเขาบอกว่า มีใครบางคนนะคะอาจจะแนะนำนะอาจจะแนะนำคุณเอ่อให้คนนี้รู้จักมีมีคนอื่นอะนะมีคนอื่นหมอไม่รู้ว่าใครอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้หรือใครก็ได้ที่แบบว่ามีคนแนะนำนะอันเนี้ยไพ่มันออกว่า yes แปลว่าใช่คุณจะต้องสิ่งที่หมอพูดไปมันจะเกิดกับคุณนะคะต่อเมื่อต่อเมื่อทำไมคะ คุณต้องการสามีหรือภรรยาจริงๆนะเพื่อนๆนะมีสิทธิ์เป็นชาวต่างชาติได้จริงๆด้วย energy ขึ้นมานะฐานะดีนะคะชอบควบคุมบงการ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆคือคนคนนี้เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีฐานะดีมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงอะนะสามารถมองอนาคตไปได้เลยถึงแม้เราอาจจะเจอกับเขาสองเดือนไม่เกินสามเดือนคนคนนี้ทำให้คุณมีความสุขโอ้โหหมอไม่อยากจะพูดเลยว่า บางทีคุณอาจจะเจอคนคนนี้ไม่เกินสองเดือน แต่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ แล้วคนคนนี้ทำให้คุณสมหวังทุกประการเลย นะคะ จะบอกว่ามีการเดินทางไปเที่ยวเยอะมากเลย มีการเดินทางไปเที่ยว หมอนึกถึงแบบว่าไปเที่ยวที่นี่ แล้วก็ไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง แล้วก็ไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย มันเป็นคนที่ใช้ชีวิตเหมือนไลฟ์สไตล์ว่า ฉันอะไม่ต้องทำงานฉันก็มีตังค์อะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันเป็นเซนส์ขึ้นมานะเพื่อนๆนะ มันเป็นไพ่ที่แบบ Emperor King of Pentacle เก้าถ้วย Ace of Cup โอ้โห เนื้อคู่คุณนะคะพฤษภ หมอบอกเลยนะ คือเป็นการตัดสินใจที่คุณต้องกล้าลุยอะ เพราะ The Sun มันอยู่ใบที่ห้านะ คุณ get ปะ สิ่งใหม่คุณต้องกล้า เพราะว่า The Sun มันมา แปลว่าความรักความสุขสดใสลอย ความสุขสดใส ความสมหวังอะความที่แบบสมปรารถนามันมา มันรออยู่อะนะคะ นึกออกปะ คุณอย่ากลัวไม่ได้นะพฤษภนะคะ เพราะว่าหมอยังไม่ได้ดูไพ่ที่ว่ามันซ่อนไว้นะเพื่อนๆ อันนี้คือความสมหวังมาแล้วนะ อันนี้คือเล่ารายละเอียด detail น่าจะพอประมาณเลยนะ นี้นะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่ซ่อนไว้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ว่าพฤษภนะ คุณจะได้แฟนแล้ว อ้าว ปุ๊บปั๊บรับโชคค่ะ ปุ๊บปั๊บเป็นคุณนายมาดามนะคะ หรือปุ๊บปั๊บแบบอ้าวนะคะ แบบว่าปุ๊บปั๊บแบบคุณผู้ชายก็แบบอ้าวอยู่ดีๆ คุณก็ได้ตัดสินใจได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดกับบ้านผู้หญิงคนนี้ หรือว่าผู้หญิงคนนี้ไปอยู่กับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โอ้โห เขาบอกว่าเอาละสิ เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นพร อืม เพราะไพ่บอกว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นลิขิต จะบอกว่าลิขิตแล้วกัน คือลิขิตเนี่ยมันก็ได้ไม่ได้ปูพรมแดงนะคะเพื่อนๆ แต่ละคนมันก็ต้องเจออะไรเฉพาะสิ่งที่คุณเคยกระทำมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไพ่เนี่ยมันเป็นแบบว่า เป็นสิ่งที่คุณจะได้ คุณสมควรจะได้สิ่งนี้ว้าวเพื่อนๆ ความรักนะคะ ความมั่นคง แล้วก็ความสุข ความอบอุ่นเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ คุณได้รับพรสิ่งนั้นนะเพื่อนๆ มันเป็นเหมือนแบบบางคนนะคะ คุณอาจจะได้แบบเข้าโบสถ์อะ เข้าโบสถ์อะ แต่งงานแบบคริสต์อะ แต่งงานเข้าโบสถ์นะ เพราะใบแรกที่พฤษภได้เลยนะ Judgment กับสี่ไม้อะ คำประกาศ คำประกาศคือใครบางคนจะขอคุณแต่งงาน อืม มันเป็นสิ่งนี้เลย หมอกำลังนึกโมเมนต์ว่าตอนนี้พฤษภคุณกำลังดิวกับใครวะ แล้วมันเป็นแบบยังไม่ได้แหวนอะ คุณ get ปะ เหมือน เหมือนหมอเคยอ่านคลิปหนึ่งของอะไรอะ คลิปไหนอะ ที่แบบว่าคุณจะได้แหวนอะ คุณนึกออกปะ มันอาจจะเป็นสายสัญญาณที่ลิงก์มา เพราะใบแรกคุณได้ ไพ่เนื้อคู่อะ คุณได้สี่ไม้เท้ากับ Judgment เลยอะ การขอแต่งงานอะเพื่อนๆ คุณนึกออกปะนะ และไพ่มันไล่กันไปเนี่ย ดีเลยอะ เห็นไหมฮะ การขอแต่งงานหรือการแบบปุ๊บปั๊บที่เราโดนขอแต่งงาน และไพ่ที่เปิดขยายมามันเป็น energy ที่แบบ เนี่ยสิ่งเนี้ยที่คุณรอคอย เหมือนดอกบัวมันเคยตูมอยู่ตอนนี้มันบานแล้วเห็นไหมคะเนี่ย และเนี่ยพรที่คุณได้รับ การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ให้คุณเชื่อและศรัทธา ว้าว อุ๊ย ให้คุณขอบคุณได้เลย ให้คุณขอบคุณได้เลยเนี่ย ขอบคุณสิ่งที่คุณได้ทำไปเนี่ยพฤษภคุณบอกเลยนะ ถ้าหมอ เอ่อโหลดคลิปเอ่อถ้าหมออัปโหลดคลิปนี้เสร็จให้คุณขอบคุณเลยเวลาคุณฟังว่าขอบคุณนะ สิ่งดีที่ฉันได้ทำและขอบคุณเนื้อคู่ ขอบคุณความรักที่ดีที่จักรวาลจะประทานให้ฉัน มันเป็นการที่สิ่งที่คุณกตัญญูไพ่เนี้ยมันเป็นเหมือนว่าเราจะได้รับ การยกย่องอะ การได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติของความเป็นความเป็นมนุษย์ผู้หญิงมนุษย์ผู้ชายของเราอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครยังติดอยู่กับพลังงานนะคะเพื่อนๆยัง move on ไม่ได้ คุณต้องกล้าตัดสินใจเพราะสิ่งใหม่มันมาแล้วคุณเห็นไหมไพ่ The Sun อะการเริ่มต้นใหม่ความรักความอบอุ่น ความสุขสมหวังนะคะมีการเดินทางไกล เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้าใครกำลังรู้สึกกลัว เพราะ judgment มันเป็นอะไรที่ชุบชับกระทันหันนะคะคุณจะตกใจได้นะเขาบอกว่าสิ่งนี้ ความดีที่คุณทำมานะ จะ protect หรือปกป้องคุณ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งนี้นะ คุณเจอเนื้อคู่จริง ๆ มันมีความแตกต่าง เอาง่ายๆเลยนะ ให้คุณสังเกตนะ รูปร่างเขากับรูปร่างคุณมีความแตกต่างหรือ ความคิดไอเดียก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนไทยเหมือนกัน บางทีผู้ชายคนนั้นก็อาจจะทรงอ้วนๆท้วมๆใหญ่ๆสูงๆ คุณเป็นคนตัวเล็กอะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดคนละศาสนาแปลว่าถูกแหละ ถูกสปีชีส์นี้แหละนะคะ แต่คนนี้จะเป็นคนใจดีจิตใจดีมีบารมี เป็นเนื้อคู่นะ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นถึงถึงสองอะสองสำรับเนี่ย อันนี้หมอเปิดสองสำรับนะ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนื้อคู่ขึ้นจริงๆ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นจริงๆด้วย เขาบอกว่าไม่ต้องกลัว เนี่ยไม่ต้องกลัว นะ คุณไม่ต้องหนีนะ ห้ามหนีนะ บอกเลยนะ บอกก่อนนะคะ คุณห้ามหนี เพราะว่าคนนี้มันเป็นคู่ที่แบบที่คุณรู้สึกกลัว เพราะมันเหมือนปุ๊บปั๊บ แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเร็วเกินไปไหม เพราะ story ที่หมอเล่ามาสอดคล้องกับไพ่อีก อีกสำรับหนึ่ง เนี่ย เนี่ย The Sun เนี่ย สิ่งที่ซ่อนไว้เนี่ย The Sun ใต้สำรับอีกอันหนึ่ง โอ้ พฤษภปีหน้านี้จะเป็นปีทองของคุณเลยนะ เขาบอกว่า เราไม่ไม่คิดไม่ฝัน เราไม่เชื่อเลย คุณจะไม่เชื่อเลยพฤษภปีหน้าคุณจะเซอร์ไพรส์อ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ปีหน้า The Sun คุณก็ได้ไพ่เนื้อคู่คุณก็ได้ทั้งสองสำรับเนี่ย แล้วใต้สำรับที่ซ่อนไว้ The Sun อีกอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะไม่คิดไม่ฝันเลยเนี่ย มันเหมือนคุณฝันไป คุณเจอคนนี้ สมมติถ้าคุณได้แต่งงานแล้วหรือได้ย้ายไปหรือได้ซื้อบ้านแล้วอยู่คนนี้ แล้วคุณจะคิดว่า ว้าว ไม่น่าจะเชื่อเลยฉันเซอร์ไพรส์อ่ะนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องหลีกหนีนะเพื่อนๆนะ คุณจะสามารถ create ความรักของคุณได้ คุณไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ แสดงว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะจัดการนู่นนั่นนั่นชุบๆอย่างเงี้ยให้คุณไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ไม่ใช่ว่าถ้าในทำนองว่านะคะหมายถึงว่าเราตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันย้ายไปอยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการบอกคนเนี้ยจะพูดจะจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเลย เพราะว่าเหมือนว่ามีความมั่นคงแหละทางทรัพย์สินเงินทองทางอารมณ์มีความเป็นผู้ใหญ่มีความพร้อม หรือถึงแม้ว่าเราอะคิดว่าโอเคนะ อายุประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ กว่า หรือวัยเริ่มเนี่ยเราจะย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือเราจะมีลูกหรืออะไรแล้วแต่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย The Sun เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดใหม่ก็ได้ เราก็อาจจะมีลูกมีทายาทหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะมันไม่ต้องเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยทำให้เราตกใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะที่ไพ่บอกนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าอะไรที่ค้างไว้กับพฤษภบ้างนะนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ บางทีเราไม่เคยเจอต่างชาติไง คนนี้มันบุกเราหนักเลยเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าไม่ต้องกลัว เชื่อเถอะว่าสิ่งดีที่คุณเคยทำมาเนี่ย เอ่อ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอะคอยคอย protect ปกป้องคุณอยู่นะ เขาบอกแบบนี้ เพราะว่าเขาจะจัดการคนที่ไม่ใช่กระเด็ดกระเดียดกระเด็นกระเด็นออกจากชีวิตคุณไปนึกออกไหมคะ มันก็จะกระเด็นออกไปหมดแล้ว อ่ะ มาดูซิสิ่งที่ค้างไว้ โอ้ โอเคนะ เขาบอกว่าเพื่อนๆ เขาบอกว่าคุณน่ะไม่จำเป็นจะต้องควบคุม control สถานการณ์อะไรเลยนะคะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามา สิ่งที่กำลังจะเป็นไป ให้คุณเชื่อและศรัทธา ความมั่นคงนะคะ ความใคร่ครวญ สติปัญญา ความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ ล้าง เขาเรียกว่าอะไร ลบล้างสิ่งที่เราอยากจะควบคุม control ชีวิตของเราเองอะ บางทีเราไม่ต้องควบคุมสถานการณ์หรอก เราปล่อย หรือว่าเราให้คนของเราอะจัดการนะคะ เขาบอกว่า make time โอ้ นะคะ เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณนะคะ จะรักตัวของคุณเอง และก็จะได้รับความรัก คือมันเป็น energy ที่เหมือนคนที่จดทะเบียน หรือคนที่สมดุล สมดุลพลังงานเพื่อนๆ คุณนะคะ มันเป็นเวลาที่ดี คุณจะรักตัวของคุณเองมากที่สุด และคุณก็จะได้รับความรักนั้นในอนาคตเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ สามใบนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ ให้คุณเชื่อใจ เดี๋ยวหมอขอเปิด Love Oracle ให้คุณอีกหน่อย คือสาม สามสำรับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ มาดูซิ เนื้อคู่ปี สองพันยี่สิบสี่ พฤษภนะคะ เดี๋ยวหมอเปิด Love Oracle ขอสามใบ ปังๆเลย ว้าว เขาบอกว่าคนนี้จะเป็นกุญแจเข้ามาไขนะคะ ปลดล็อกพันธนาการต่างๆในชีวิตคุณเลยนะ มันถึงเวลาแล้วนะคะ มันถึงเวลา เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยนะ เนี่ยเป็นไซเคิลของคุณนะคะ คือมันเป็น process ของคุณถึงเวลานะ ถึงเวลาที่คุณแม่กุญแจกับลูกกุญแจ เขาบอกว่า welcoming love เออ meeting the one oh my god ปีหน้าคุณแบบเวลาเนี้ยแหละ เขาบอกว่า timing เออ perfect timing ของคุณอยู่ปีหน้าพฤษภคุณจะได้ได้มีแฟนแน่ คุณจะได้แต่งงานแน่ปีหน้านะคะ คุณจะได้แบบเจอเนื้อคู่คุณแน่ๆนะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่ได้ปุ๊บปั๊บกระทันหัน หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยังไงคุณต้องมีแฟน ยังไงคุณไม่ได้โสดแน่นอน เขาบอกว่า นะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกของคุณ และคนคนนี้ที่คุณจะเจอเขาก็จะแสดงออกความรักความรู้สึกชัดเจนเลย และคุณก็ต้องแสดงออกความรักความรู้สึกนะ ไม่มีการสวมหน้ากากเข้าหากัน เพราะไพ่สวมหน้ากากมันกลับตัว ว้าว อันนี้เขาบอก separation เว้ยเพื่อนๆ โอ้ my god แสดงว่าบางคนนะคะ เอ่อ มันเป็นการมันเป็นการย้อนกลับหรือหวนกลับ สมมุติว่าสมมติโอเคตอนนี้คุณกับคนคนนี้กำลังแบบดูดูกันอยู่ หรืออาจกำลังห่างกันอยู่ คนคนนี้ก็จะทำงานในความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปได้ มันเป็นการที่แบบว่าปุ๊บปั๊บบอกรักหรือซื้อแหวนหรืออะไรแบบนี้ในทำนองนี้ได้นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีคุณอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขมันเป็นความเศร้าและเขาคิดถึงคุณ เขาก็เลยต้องทำสิ่งนี้ การตัดสินใจอะนะคะเพื่อนๆ เอ่อเดี๋ยวนะ ธาตุดินไหมอะที่ที่มันมีแบบ ที่หมอทำไปอะธาตุดินแน่เลยที่มันมีไพ่ Judgment ขึ้นอะเขาเรียกว่าคำประกาศอะที่หมอบอกว่าคำประกาศอะหมดวิบากกรรมเบื้องบนจะตัดสินนะคะเบื้องบนจะตัดสิน มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเลือกนะคะ คู่คนนี้ที่เขาจับมาเนี่ยนะคะ เอางี้เอาง่ายๆเลยอะแต่หมอเชื่อว่าคุณจะต้องถูกใจคนคนนี้ และเขาก็ถูกใจคุณ เพราะว่า The Sun มันเป็นสิ่งที่ เอาง่ายๆอ่ะ สมมุติถ้าคุณอยากได้คนที่แสดงออกความรักความรู้สึกชัดเจนแน่วแน่มุ่งมั่น แล้วก็ดูแล take care เอาอกเอาใจ พาไปกินของอร่อยๆเนี่ย คนนี้จะเป็นให้คุณ เพราะว่า The Sun มันเหมือนว่า เฮ้ยทำสิ่งที่ฉันชอบอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีเก้าถ้วยกับหนึ่งถ้วยอ่ะ คือคนที่ชอบหรือพาไปกินของอร่อยๆ ไปเที่ยวในสถานที่ที่สบายๆ เหมือนเราไปเอาง่ายๆ เหมือนเราไปพักผ่อนสุดสัปดาห์อยู่ตลอดเวลาเงี้ย เจอคนเนี้ยพาไปตรงเนี้ยไปกินอันนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มีความสุขเบิกบานใจ happy อะนะคะ นึกออกปะสมปรารถนาสิ่งที่คุณได้ เพราะหมอไม่รู้ detail รายละเอียดว่าตัวคุณอะอยากได้อะไรเห็นไหมคะพฤษภมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันเหมือนว่าในจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณที่เราแบบอยากร้องขอ อยากร้องขอ เพราะคนที่แล้วที่เราเลิกไปหรืออะไร มันไม่เป็นสิ่งนี้ให้เราอะเราร้องขอว่าเออเราอยากได้สิ่งเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนพรการทำดีที่คุณการทำดีมาน่ะ เอาง่ายๆแหละขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณจะได้คนคนนี้นะเพื่อนๆแต่หมอเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะแล้วก็ว้าวอะถึงเวลาแล้วที่เราจะ เอ่อ พบเจออะพบเจอความรักพบเจอเนื้อคู่ถึงเวลาแล้วที่คนนั้น พัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ตกลงคบหาดูใจแต่งงานอะไรก็ได้นะปีหน้ามันเหมือนเป็นเป็นการที่เรามีแฟนอะนะคะคือเอาง่ายๆอะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนที่คุณดิวๆอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ถ้ามันช้าปีหน้าคุณก็ได้ประกาศตัวคบคนเนี้ยเป็นแฟนเนี่ยมันเป็นสิ่งนั้นอะบางทีคนที่เราอยู่อยู่ด้วยตอนนี้คบอะยังดิวๆอยู่ยังมันมันยังไม่ชัดเจนมันยังอะไรก็แล้วแต่แต่ปีหน้า อาจจะเป็นการตัดสินใจอะมันเหมือนว่า ถึงเวลาถึงถึงเวลาที่ยังไงอะถึงเวลาที่แบบเขาเรียก timing อะจักรวาลจัดสรรนะว่า โดนใจอะคนนั้นว่าเออเอาเหอะตรงเนี้ยพร้อมแล้วอะไรประมาณนี้ตอนนั้นอาจจะยังไม่พร้อมมันเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะคะมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเอ่ออะไรนะจะเป็นคนใหม่สิ่งๆล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยแต่ถ้าใครยังไม่มีคนดิวมันเป็นคนใหม่ได้แน่นอนเพราะ The Sun มันมานะจ๊ะเพื่อนๆเอาละนะคะให้คุณขอบคุณนะสิ่งที่หมอแจนพูดไปนะคะเพื่อนๆนะน้อมรับพลังงานเลยหมอแจนไม่โกหกและก็ไม่พูดอะไรเวอร์นะเพราะว่านะคะความรักความโรแมนติกจะเกิดขึ้นในหัวใจแล้วแหละนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ นะคะเพื่อนๆมีการเดินทางเกิดขึ้นมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นความสุขนะปีหน้าพฤษภหมอว่านะคะเมษหรือพฤษภเนี่ยที่มันเป็นแบบไทยหรือตะวันตกที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีราศีที่ใกล้เคียงให้คุณไปดูนะหมอเชื่อว่าปีหน้าคุณอาจจะน้ำหนักขึ้นด้วยที่ <laughs> ด้วยที่คุณแบบมีความสุข enjoy eating หรือบางคนก็อาจจะมีน้องเป็นไปได้สูงทีเดียวเชียวแหละนะคะเพื่อนๆนะเอาล่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะให้น้อมรับพลังงานดีๆไว้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ